สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้จะมาอธิบายหนังสือ เป็นการเลือกอธิบายเป็นบางใจความสำคัญเท่านั้นนะครับ หนังสือที่เราจะนำมาอธิบายขยายความในวันนี้ก็คือหนังสือที่ชื่อว่า The Triple Gem An Introduction to Buddhism Juron Roscoe ผู้แต่งนะครับ Juron Roscoe หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อธิบายพระพุทธศาสนาเบื้องต้นได้ดีมากครับ ชื่อหนังสือว่าพระรัตนตรัย The Triple Gem พระรัตนตรัย Gem แปลว่าแก้วอันมีค่า Triple แปลว่าสามภาษาไทยเรียกว่าพระรัตนตรัยนะครับ เอาละ เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูสารบัญก่อนนะครับ Contents สารบัญ Preface Preface คำนำ Part one ส่วนที่หนึ่ง The Dhamma พระธรรม one นะครับ บทที่หนึ่ง The Appeal of Buddhism เสน่ห์ของพระพุทธศาสนา Overview ภาพรวม What the Buddha taught พระพุทธเจ้าสอนอะไร สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน Five Precepts ศีลห้า The Notion of Dukkha แนวคิดเกี่ยวกับความทุกข์ Notion แปลว่าแนวคิดครับ แนวคิดเกี่ยวกับความทุกข์ The Four Noble Truths อริยสัจสี่ The Noble Eight Eightfold Path The Noble Eightfold Path มรรคมีองค์แปด หรือเราอาจจะแปลว่าอริยมรรคมีองค์แปด Two บทที่สอง Cultivation of Ethical Conduct การบ่มเพาะความประพฤติทางจริยธรรม Cultivation แปลว่าการบ่ม การบ่มเพาะ การบ่มเพาะ Conduct ความประพฤติ Ethical ทางจริยธรรม Becoming a Buddhist การเป็นชาวพุทธ Believe in morality ความเชื่อในศีลธรรม Right action การกระทำที่ถูกต้อง หรือสัมมากัมมันตะ Right speech การพูดที่ถูกต้อง หรือสัมมาวาจา Right livelihood การดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง หรือสัมมาอาชีวะ สรุปแล้วนั่นก็คือคำนี้ right action สัมมากัมมันตะ right speech สัมมาวาจา right livelihood สัมมาอาชีวะ three บทที่สาม Mental cultivation การบ่มเพาะทางจิตใจ right effort ความพยายามที่ถูกต้อง หรือสัมมาวายามะ right mindfulness สติที่ถูกต้อง หรือสัมมาสติ right concentration สัมมาสมาธิ meditation การทำสมาธิ for calm เพื่อความสงบ for insight เพื่อความรู้แจ้ง hindrances อุปสรรค to meditation ต่อการปฏิบัติสมาธิ hindrances ก็คืออุปสรรคปัญหา ในที่นี้ก็หมายถึงนิวรณ์ห้านั่นเองนะครับ Four บทที่สี่ Insight Wisdom Cultivation การบ่มเพาะปัญญารู้แจ้ง Insight แปลว่ารู้แจ้ง หรือภาษาไทยเราอาจจะหมายถึงวิปัสสนานะครับ Insight Wisdom Cultivation ก็คือการบ่มเพาะสติปัญญาความรู้แจ้ง Right View ทัศนะที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ Three characteristics of existence existence Three characteristics of existence ลักษณะสามประการของสิ่งที่มีอยู่ หมายถึงไตรลักษณ์ Dependent origination การอิงการที่ปัจจัยต่างๆ อิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้น Dependent origination หรือเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท Right thought ความคิดที่ถูกต้อง หรือเรียกว่า Right intention ภาษาไทยภาษาบาลีเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ Three defilement, greed, anger and delusion. Three defilement แปลว่ากิเลสสามประการ Defilement แปลว่าสิ่งที่ทำให้เรามัวหมอง ภาษาบาลีเรียกว่ากิเลส กิเลสสามอย่าง Greed ความโลภอยากได้มากเกินไป Anger ความโกรธ and delusion ความหลง ความหลงก็คือการที่เราเข้าใจสิ่งต่างๆนั้นผิดนะครับ เข้าใจผิด mis conception นะครับ ก็คือการเข้าใจผิดนะ หลงก็คือเราเราไม่รู้ตามความเป็นจริง ขาดปัญญานะครับ impermanent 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 ความไม่ถาวร ภาษาบาลีเรียกว่าอนิจจัง no self ไม่มีตัวตน หรือภาษาบาลีเรียกว่าอนัตตา กัมมะ กรรม หรือกฎแห่งกรรม กัมมะ rebirth การเกิดใหม่ นิรวานะ พระนิพพาน นิรวานะ โอเคครับ ชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามชุดสองนะครับ สวัสดีครับ